สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ลูกไส้ว่าห่อนพี่น้อง ก็เลย มาแวะพาลูกไส้มาเล่นน้ำอยู่ร่อนทองคาเฟ่นะคะ โอ้ ของเล่นเยอะแยะเลย เดี๋ยวยางเบิ่งก่อน มีบ่
เอ้ยลอยลอยลอยแพร่มัน อ่า
เขาคือว่ามีคนจองแล้วเฮาสิได้อยู่บ่
เป็นหยัง
ว่าเล่นแบบบ่มีหม้องอยู่ มาบ่
อันนี้ว่างบ่นี่ โอ้ เต็มแล้ว
เอื้อแม่เอื้อแม่ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
เต็มเบิดแล้วมั้ง
เหลืออยู่บ่พี่ เหลือเห็นบอกมากกับคนน่ะ
เออเหลือมากระเจ้าทีมมาก
สุ่มสุดท้าย
ดีแม่เหลือเหลือ เดี๋ยวคืออยู่ไกลหมู่
ยังไม่สุดท้ายหรอก
อย่าไปไกลหลายนะพี่
เดี๋ยวยังมากัน อุ้ยบรรยากาศดีอยู่
เอ้ย
แอร์ธรรมชาติทาง
แน็กไปทาง
ทางคุณ วี ไอ พี ติ
เมียน
คือแอร์เด้
สิอยู่ วี ไอ พี บ่
ฮะ
สิอยู่ วี ไอ พี บ่
บ่ วี ไอ พี เต็มหมดแล้ว เบิ่งจากกระจก
ปวดเหี่ยว
ก่อนนะคะ ค่อยเข้านั่งได้ค่ะ
ซุ่มนี่ติ
<laughs> ไก่ก็เกาบ่
ฮะ
ไก่ก็เกาบ่
เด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  ดีก็ได้ เอาเสียแดงๆก็ไปเก็บของไว้เบิ่นแม่
พูดแดงแล้ว เอาเลย
แต่ก่อนไปสุ่มพุ่นพี่น้องมันไก่โพดพอดีเขาเจ้า เคลียร์บินเอ้ยเก็บบินพอดี เขาเจ้ากลับบ้านพอดีก็เลยได้ ก็เลยได้โต๊ะนี้ ใกล้ๆอ้าว
น่าสงสัยเสือ
เสื้อแดงสองคนนี้ทำไมไม่ไปเช็ดโต๊ะกับเขาเนี่ย
วันนี้ลางาน
<laughs>
ลางานมาเป็นลูกค้า คัดยังไงพอ ได้ร้อยถูกเลย ร้อยยี่สิบ หอนได้นี่ ไปดำน้ำ
นั่นเด้เขาก็เล่นคือกันแหละนั่น ต้องเตเว่นตกดินมันจังมวนเห็นบอดีแล้วแม่มาพามายามนี่ถึกแล้วกินข้าวอิ่มๆแล้วก็จังเล่น
อืม อืม
มันมีห้องน้ำอยู่มีห้องเปลี่ยนชุดมีอะไรอยู่ตัว
มันสิเปลี่ยนหยัง
เขาขายต้นยางเฮ็ดสระแบบนี้
ร้อนฮ้อนแล้วพี่น้องตอนนี้ โอ้ผู้สาวแนมผู้บ่าวว่าแนกๆผู้สาวแนมนั่น เนี่ยเขาซอง <laughs> อยากอาย ค่ะ
เขาว่ายน้
ไม่แม่แอบดูเขาว่าเขามาแอบหลายครั้งแล้วเขามาแอบดูหนูหลายครั้งแล้ว
ไปไปเข้าไปนั่งเลย
ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะคะรอแป๊บนึงนะคะ
ำโอ้โห
นี่เสื้อแดงๆนี่ก็เข้าไปทำความสะอาดให้เขาหน่อย
เรียกมาหน่อยรีเรียกฉันแหละของ
เขาก็บริการดีอยู่พี่น้องแต่ว่าเฮามามาต่อจาก คนอื่นมันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง
เขาไม่รู้จัก
ครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ใครจะเปิดประเดิม
สามตัวร้อยเชิญค่ะ
เขาห้องกันเลย
สามตัวร้อยเชิญค่ะ
เชิญครับครับ
ขอบคุณค่ะโอ้ได้ใกล้ๆเลย
ห้าท่าน
โอ้โห ขยันตรงเนาะตรงกี่หล่อเลยลูกเลย ช่วงเวลามู่
นี่ค่ะบรรยากาศ
ห้าท่านนะคะ
ไอ
ไม่มีเพิ่มเนาะ
ช่วงนี้ ค่ะ ช่วงนี้ เป็นช่วงปิดเทอมนะคะแล้วก็
เอาเล่นน้ำปะคะหนูลงชุดฉีดโอ้เนาะลืมเลย ลืม
อันเสื้อกู้ชีพอันฟรีทั้งเซาค่ะ
เศร้าค่ะ
<laughs> เท่าๆนี่ใส่อยู่ตินี่
เศร้า
เท่าๆนี่ว่ายน้ำเป็นบ่นี่ใส่ละดีแล้ว
ต้องใช้เป็นกฎ
เอาสามตัวนะคะ
แม่นค่ะ
สามตัวลอย
หนูเพิ่มลงในบินให้อันนี้เก็บไปไปจ่ายเขาเออเอาไปยื่นให้เขานะคะที่ที่ลงไว้ให้โอเคค่ะลูกค้ารับยังเพิ่มกดกิ้งได้เลยนะคะ
ค่ะ บริการทุกระดับประทับใจสาวสวย ไม่ไปเอาเสื้อไปแลกเอาเสื้อมา
ไหน
นู่นไงเขาแขวนอยู่นู่นหนูก็ไปแลกเอาเลยเพราะเรามีเพราะเราเขียนลงในในตั๋วอาหารแล้ว ถ้าเวลาจะไปเล่นอย่าไปอย่าไปเฮ็ดเสียนะถ้าเฮ็ดเสียบ่ได้เลยนะ
พี่ก็ไปเที่ยวไปเที่ยวด้วยได้ไหม พี่ก็ไปว่ากันไม่เห็นเลย
เอาร่วมกันไว้แหละเนาะ
เอาร่วมกันไว้อย่าไปถือคนละใบไปก็เอามาสามตัวแค่นั้นเองลูก ว่านั่นเดี๋ยวผู้สาวว่าแต่ไม่มีผู้สาว
ดูว่ามึงหนาแก่เอาเอาหนึ่ง แข่งรู้ยังเร็วอ่ะ
มาเล่นแต่ละเทื่อเนี่ยต้องมีผู้เสียผู้สาว
บอ
กินข้าวก่อนบายๆผุนจังเล่นจังม่วน
มันคือวัฒนธรรมไทย
เออ
ที่แค่ดี
กินข้าว
นั่งชิวๆไปเป็นหยัง
เออโซฟาตัวนี้ดีกว่า
ม่วนก็ห้อนั่งอันว่าอันก็ไอ้นู่นอีกเนาะ แดดร้อน
เนี่ยเดิน
เออนั่นแหละ
เอา
เออทำไมนะ
ไม่ไปอยู่แค่นี้
มันมีที่เกาะด้วยตัว
มันได้มันผิด ไม่ใช่มันสามารถ
ดีนะเข้ามาได้ดีนะเข้ามาได้ช่วงที่ว่าเข้าเจ้าจะออกพอดีเนาะก็สั่นไปนั่งอยู่พูนบักไกล เขาที่แรกบุญเพิ่นว่าได้ เชิญค่ะ
เอาเอาเลื่อนเลื่อน
ว้าว ไวเวอร์ สั่งแป๊บเดียวได้กินแล้วพี่น้อง
เอากระเป๋ามาหนึ่งน้ำกันนี่
เอาหูดมาแม่ลูก
แล้วนึงมีข้าวมีบาลาอยู่
ว้าว
อันนี้แม่นยัง
เอาวางลายเง่าวะ อันนี้ยำหอยนางรม กินเป็นบอเด็กหน่อย
เขาลืม
<laughs> เบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าตาแต่เราก็ถามว่ากินยำหอยนางรมเป็นบอ
เขาลืมสั่งน้ำแข็งบอกนี่ไง
<laughs> สั่ง ว้าว อันน้องลื่นน้ำแข็งบ่ค่ะ
เอาจะถูกเอาไหม
ไม่ลืมนะครับแต่ผมยังไม่เอามาครับ
บอกกับอาหารมาแล้วเนาะบ่เห็นน้ำแข็งหาน้องลืม ว้าว เมนูเด็ดของร้านก็จะเป็นนี่เลยค่ะปลาลุยสวน เคยมากินเทื่อนึงเดี๋ยวห่อกลับบ้านได้หลายโพด กินบ่เบิด อันนี้ของเมนูเด็กๆเป็นค่ะ จุดแล้ว เอามาว่างกลางละ อาหารมาครบแล้วนะคะ บกล้าสั่งมาหลายอย่างกินบ่เบิดเคยมาตอนนั้นกับสาวนุ่นสั่งบ่เบิดเออกินบ่เบิด
ขอไข่จอจานห้าสามเก้าเก้ากรุงเทพมหานครขยับรถให้หน่อยนะคะห้าสามเก้าเก้ากรุงเทพมหานครขยับ
เพิ่นประกาศเคลื่อนรถ ไอ้นี่สั่งมากินเบาๆก่อนนะคะ มีเฟรนช์ฟรายชุดใหญ่ ต้มยำรวม แล้วก็ปลานิลลุยสวน ยำหอยนางรมของโปรดวุ้นเอง แล้วก็ข้าวผัด พ่อกับแม่น่ะบ่ปานใดดอก แต่ว่าเฮ็ดแต่งานบ่ค่อยมีเวลานะคะ ก็เลยหาโอกาส พาเพิ่นมาเล่นน้ำกินข้าวแหน่ เดี๋ยววุ้นสิพามารายงานโตสามหนุ่มรูปหล่อว่าเป็นไผแน่นะคะ กองทัพเดินด้วยท้อง เมนูมาครบแล้วนะคะสามหนุ่มรูปหล่อเพิ่งไปเอาเสื้อชูชีพมา พี่น้อง เดี๋ยวสิให้ชูเสื้อ <laughs> แน่ง ใส่เสื้อชูชีพแน่กเด <laughs> พี่น้องข่อยหัวจะเจ็บท้องมาหันว่าสิถ่ายคลิปแบตมันเบิดกำลังชาร์จแบตนี่เบิ่งเสือ มันไปอารักเสียน้องมาตัวนี้
ควรใส่ไม่หอ
แน็ก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมหรือยัง
ใจบอกเออ
แนง แนกจะใส่ถอแม่อย่าไปตายในน้ำมันแน่น
หายใจบอก ขอบอก เอ้าเอาเสือสุด ตายยังเสือทุกที
หลายๆคนก็สิสงสัยนะคะว่าสามหนุ่มรูปหล่อนี่เป็นใครนะคะ คนแรกก็เป็นน้องแน็กนะคะ ลูกชายวุ้น คนที่สองน้องโนเป็นน้องชาย คนแรกน้องแน็กลูกชาย คนกลางเป็นน้องชายของวุ้นเองนะคะ ส่วนคนที่สามเป็นน้องม่อนเป็นหลานนะคะ เป็นลูกป้า แต่เขาโตมาด้วยกันสามคนนี้ เขาใหญ่มานำกันเลี้ยงซ่ากันมานี่สองคนนี่เลี้ยงซ่ากันมาแล้วก็น้องคนนี้มาน้ำกลนเป็นน้องไส้ลานะคะ ช่วงปิดเทอมกับพาเพิ่นมาเปลี่ยนบรรยากาศเล่นน้ำแน่อยู่บ้านแน่โดนๆได้มาเที่ยวเพราะว่าเฮ็ดแต่เวียกบ่ค่อยมีเวลาให้ลูกเลยทุกคน ปั๊บพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิลงเล่นน้ำได้บาดนี้ช่วงนี้ก็ หิวแล้วพี่น้องเมนูก็ประมาณนี้แหละสั่งกินไปเรื่อยๆ ไม่พอค่อยสั่งต่อเดี๋ยวสั่งมาเยอะกินไม่หมดนะคะ ก็ดูว่ะนี่ไอ้นั่นฝั่งนั้นอย่ากินข้าวหลายอิ่มก่อนอันนั้นเด้อ <laughs> แต่ว่าเครื่องดื่มห้องแม่น้ำแข็งบ่มามันลืมหรอบ่ตีโดนผิดปกติเด้ แมนอยู่บ่
เขากำลังเห็นอะไร
เขาบ่ลืมให้เขาบ่ฮู้
ไปพี่น้อง คลิปนี้กับภาพลูกไส้มาเล่นน้ำมากินข้าวนอกบ้านนะคะไว้พ้อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ